สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC สวัสดีพี่พี่ชาว YouTube ทุกท่าน วันนี้ก็ แวะเข้ามาอู่ครับ แวะกันมาในช่วงยามเย็นนะ เข้ามาติดตาม เมก้าน้อยอะที่วางเครื่อง P11 ก็สวัสดีเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทอทัศนัย Channel ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยทำคลิปอะไรมากครับ ยุ่งครับ ยุ่งกับการเตรียมรถวิ่งอ้อย คนอื่นเขาวิ่งกันเป็น เกือบพันตันแล้วครับ ของผมโควต้าน้อยๆอะ ยังไม่ได้ไปสักตัน นี่ฮะ เราก็พาพี่พี่ FC มา รับชมครับนี่ครับ ก็วันนั้นก็เครื่องขึ้นแล้ว แต่วันนี้เรามาชม เกียร์นะครับ เกียร์ยกขึ้นเรียบร้อยครับ เกียร์ นี่ครับ เกียร์ยกขึ้นเรียบร้อยครับ เป็น เกียร์700แปลงครับ แปลงระบบเป็นลม ก็มีพี่ๆหลายคนครับที่ ใช้ระบบเกียร์ตัวนี้ที่แปลงเป็นระบบลม หรือแปลงเป็นไฟฟ้าก็ดีครับ นี่ครับเกียร์ ก็ เหลือ ยกเกียร์ขึ้นเสร็จแล้วทีนี้ ลูกพี่ก็จะวัดระยะ ท่อนเพลากำลังครับ แล้วก็ ส่งให้ลงกลึง ก็เหลือไม่ค่อยมากครับ หม้อลมคลัตช์ก็เป็น step นี้นะครับ นี่ฮะแล้วก็แปลงขาตีนผี ใช้งาน เหมือนเกียร์ทั่วไปครับ ถ้าเกิดใครสนใจเกียร์ลูกนี้ ระบบแบบนี้ก็ทักคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ถ้าเกิดใครสนใจจะติดตั้งก็นำรถเข้ามา ราคาเดี๋ยว ทักเข้ามาถามผมได้ในคอมเมนต์นะ เดี๋ยวจะบอกครับ ก็ พาพี่ๆ FC ดู ช่วงนี้ก็จะดูเป็น รถ10ล้อพอคร่าวๆไปก่อนครับ เพราะช่วงนี้ยังไม่ได้ เดินสายไปไหนเลย เพราะว่าถ้าเกิดวิ่งออยแล้วก็คงจะมีถ่ายคลิปอยู่ในโลมตานี้นิดหน่อยครับ แล้วก็ เป็นพวกรถอยู่ในแปลงไร่อ้อย ไม่รู้พี่ๆ FC จะอยากรับชมกันหรือเปล่าก็ไม่ค่อยได้ไปไหนมากครับ วันนี้ยุ่งครับวุ่นเลย แรงงานก็หายาก ปีนี้เริ่มช้าหน่อยครับไม่รู้จะเสร็จตอนไหนหรือจะเสร็จทันลงน้ำตาลหรือเปล่า โควต้าน้อยๆมันก็ลำบากครับ เพราะ มันไม่ได้ลงไวเหมือนโควต้าใหญ่ โควต้าใหญ่เขาก็จะลงไวนิดหน่อย เพราะเขาจำนวนเยอะครับ ตอนนี้ก็ให้ ดูระบบ เกียร์คร่าวๆครับ ก็ ไม่ได้ถ่ายคลิปนานครับใช้ไม้กันสั่นหลงหลงลืมตำแหน่งครับ หวังว่าพี่ FC คง ไม่เป็นอะไม่ว่าอะไรก็อัพดูไปชมไปเรื่อยๆ วันนั้นที่ถ่ายคลิปไปวันนั้นก็ ลูกพี่เขากำลังรื้อช่วงหน้าครับดีดหัวเก๋งครับดีดเรียบร้อยครับเดี๋ยวจะพาไปดู แต่ทางอู่ ทำให้ได้ครับจะเอาแบบดีดหัวเก๋งหรือไม่ดีดหัวเก๋งอันนี้ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับ เจ้าของรถครับ เพราะว่าทาง อู่ช่างจิ๋วท่าตะเกียบมันก็ จะ ถ้าเกิดวางตามสเต็ปทางอู่ก็ จะไม่ค่อยดีดหัวมากครับ จะเหมือนสายหมกก็ว่าได้ ก็เป็นหัว เตี้ยๆแต่วางเครื่อง ใหญ่ๆ ผมอยากจะไปถ่ายคลิป รถอ้อยที่ภาคอีสานให้พี่ FC ได้รับชม ว่าทีมงาน ผู้ใหญ่นัดขึ้นไปวิ่งทางอีสานนะครับ เขา ว่ารถใหญ่มาก ก็ จะถ่ายทำเฉพาะรถเปล่าครับถ้าเกิดรถสายอ้อยแล้วผมคงไม่กล้าถ่ายทำคลิปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นผลเสียต่อ สมาคม รถบรรทุกอ้อย ประมาณนั้น เพราะว่าทุกวันนี้ต้องทำอะไรอยู่ในขอบเขตและรอบคอบครับ ว่าถ้าเกิดผิดพลาดไป สังคม จะประณาม กันเยอะหรือดราม่าครับเกิดดราม่าประมาณนั้นหรือมาม่าเนี่ย ในกลุ่ม นี่ครับ นี่ก็จะเป็นช่วงข้างล่างครับ ผมชอบตรงที่ว่ามี กองครับ กองน้ำมันเกียร์ ก็เท่ ผมถ้าเกิดมีทุนผมก็อยากเปลี่ยนครับตัวนี้ แต่เครื่องผมยังไม่ใหญ่พอ อยากเปลี่ยนหมดทุกอย่างแต่ตังค์ไม่รู้อยู่ไหน ขับรถแรงขับรถแรงเหลือๆมันก็จะ ค่อยเหนื่อยคนขับมากมายครับก็จะไปแบบชิวๆสบายๆ ประมาณนี้ แต่ ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะสมัยก่อนเขาก็เป็นแค่หน้ายาว เครื่องก็ไม่ได้ <laughs> ใหญ่มากครับ ก็ยังวิ่งอ้อยกันได้เลยสมัยก่อนใส่กันเยอะด้วยครับ คนเลียงคนขึ้นโอ้ยแน่นตึ๊บ เขาก็ไปกันได้แต่จะไปแบบทรมานมากนะผมว่า มาถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นเครื่องใหญ่ ที่รถที่ทันสมัย นะครับเบรกก็ อยู่จึกอยู่จึกฮะทุกอย่างเพียบพร้อม แอร์เย็นนอนหลับสบายครับ ก็มันจะเป็น ให้ความสะดวกสบายกับการผู้ขับขี่ ทุกวันนี้เทคโนโลยีได้พัฒนาล้ำไปไกลครับ แต่ก็ไม่แพ้ชาติไม่แพ้คนไทยคนไทยไม่แพ้ชาติใดครับ ก็มาเนี่ยเป็นไงญี่ปุ่นสร้างมาเหรอ เดี๋ยวจัดให้ นี่ก็เป็น อีกหนึ่งชิ้นงานที่ว่าคนไทยทำได้ แปลงระบบ วางเครื่องใหญ่ๆ ขนาดหน้ายาวยังวาง E13 นะครับ คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากครับจะพาพี่ PFC เดินดูวนรอบรถแล้วก็ฟังผมพร่ำไปเรื่อยเปื่อย <laughs> ถ้าเกิดใครรำคาญก็ขอโทษด้วยนะครับไม่ว่ากัน นี่ช่วงข้างหน้านี้ก็จะเหลืออินเตอร์แล้วก็หม้อน้ำครับ วางระบบ อีกที พอเสร็จสับแล้วผมจะ คงฝ่ายจะไม่มีเวลาแล้วที่จะมา ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะเข้ามาติดตามให้พี่ FC ได้รับชม นะครับเพราะว่าช่วงนั้นก็อยู่การ ช่วงกำลังเร่งรีบตัดอ้อยเลย เอาอ้อยไปลงน้ำตาล โอเคครับ ช่วงนี้รถเข้ามาที่อู่ก็จะมีอยู่หลายคันอยู่ครับ แล้วก็มีนู่นนะครับ เป็น 360ครับหัวลาก เป็นรถแก๊สครับตอนนี้เอาเครื่อง แก๊สลงอะไรลงหมดก็เตรียมตัวยกเครื่องระบบน้ำมันขึ้นไปแทน ก็อยากจะถ่ายดูด้วย นี่ก็รถเถ้าแก่ผมเองครับ ไล่สอเข็มมาลัยครับ นี่ก็มีล็อกมี ตัวนั้นน่าจะเป็น 1J ที่วางเครื่อง P11 ตรงรุ่นในไทยไป แล้วก็นี่ครับ ฝากติดตาม ตัวนี้ฮะ เมกาน้อยฮะลงสีเจริญทรัพย์ครับ วางเครื่อง P11 คอม5ปลั๊กกล่องบางเข้าไป ชนกับเกียร์ S700 แปลงนะครับ รอบเกียร์ก็ตามที่เขียนไว้นะครับ ก็ไม่รู้ว่า PPFC จะ สนใจหรือเปล่าก็ถ่ายทำคลิปให้ PPFC ได้รับชม เป็นการไม่ลืม กันด้วยทางช่องนี้ผมก็จะ ไม่ค่อยได้ถ่ายทำคลิปมากนะครับ ก็งานตัวเองก็ยังยุ่งอยู่ โอเคครับ ชอบกดไลค์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป เดี๋ยวจะพยายามถ่ายคลิปลงให้เยอะๆครับ ให้พี่ๆ FC ได้รับชมและติดตามกัน โอเคครับ สวัสดีครับ พบกันคลิปต่อไปครับ